ต่อไปนะครับผมเราจะมาดูวิธีการนำชิ้นงานจากโปรแกรมตัวอื่น อย่างเช่นโปรแกรม AutoCAD มาแก้ไขในโปรแกรม DAHAO นะครับผมเพื่อให้เข้ากับจักรได้นะครับ เหมือนเดิมเปิดขึ้นมาเราก็จะมาเจอกับหน้าต่างนี้ก็คือเลือกตัวจักร ว่าเราจะเอาจักรอันไหนเหมือนเดิม พี แอล เค สี่ศูนย์สามศูนย์ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค ต่อมา เราก็จะมากำหนดค่าเหมือนเดิม ค่ากริดเหมือนเดิม ผมจะใส่เป็นหนึ่ง แล้วก็กดตกลงไป ผมจะเปิดไฟล์ตรงนี้ Open ตรงนี้ อ่า ไฟล์ที่ผมได้เลือกก็เลือกไว้แล้วแหละ ผมจะใช้ไฟล์ที่เขียนไว้จากโปรแกรม AutoCAD เมื่อกี้ เป็นไฟล์วงกลม หนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็เท่ากับวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนก็เป็นวงกลม ยี่สิบ เซน โอเค เลือกมาแล้วผมกด Open ตรงนี้ปุ๊บ ผมได้วงกลมมาแล้ว การที่เรานำไฟล์จากที่อื่นมาใส่ในโปรแกรม DAHAO มันจะได้แค่ลายเส้นเฉยๆเรามันมันจะไม่มีเส้นเย็บ มันจะไม่มีอะไรเลย ต่างจาก ต่างจากเส้นที่เราเขียนใน DAHAO โดยเฉพาะ อ่า อ่ะ ถ้าโปรแกรม DAHAO เราเขียนมาปุ๊บ มันจะมีลายเส้นขึ้นมาโดยโดย เลย โดยไม่ต้องไปกำหนดอะไร โอเค อ่ะ จากนั้นการจะกำหนดลายเส้นของโปรแกรมตัวอื่นมา เราก็ต้องกดตรงนี้ครับผม คุมมันก่อน คุมมันแล้วก็ ไปตรงที่ Gen Stitch ตรงนี้ อ่า โปรแกรมจะจะกำหนด ลายเส้นมาให้เราละว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ คือลายเส้นไอระยะพวกเนี้ย ระยะหน่วยของชิ้นงานพวกเนี้ย มันถูกกำหนดมาแล้วจากโปรแกรมตัวอื่น โปรแกรม AutoCAD หน่วยเป็นมิลหน่วยเป็นอะไรมันถูกกำหนดมาไปแล้วแหละ จาก ระยะเส้นผ่าศูนย์กลาง ขอบวงกลม หรือเส้นตรงเส้นอะไรที่เราเอาเขียนจากโปรแกรมอื่นอ่ะ มันถูกกำหนดมาไว้แล้ว หลังจากนั้นขอแค่ว่าระยะมันไม่เกินจากสเกลของจักร สเกลของจักรกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงๆเนี่ยมันไม่เกิน มันไม่ล้น จักรก็จะทำงานได้ หลังจากนั้นพอเราเซตค่าตรงนี้เสร็จปุ๊บ เรามาดู preview ตรงนี้ก่อนว่าจักรมันทำงานยังไง อ่า อ่า preview ดูไปอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ พอเรา preview เสร็จแล้วปุ๊บ อืม จากนั้นเราก็เซฟเหมือนเดิม เซฟเหมือนเดิม เซฟตรงนี้ อ่า วงกลม เอ็น เอส พี ผมจะใช้เป็น วี ดี ที แทนนะ อ่า เมื่อกี้ผมเซฟไว้ มันจำเป็นที่จะต้องเซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้เท่านั้น โฟลเดอร์นี้ที่ผมเคยบอก ดี เอช พี เอ ที อ่า เซฟลงไป ไปดูกันว่ามันมีโฟลเดอร์นี้อยู่ใน มันมีไฟล์นี้อยู่ในโฟลเดอร์ไหม วงกลม อ่า นี่ไงครับ วงกลม ร้อยมิลลิเมตร โอเค นำไปสู่จักรได้เลยครับผม